โตสักที จากนี้ไปไม่ต้องถามใครแล้วล่ะกับผมนัทนรรัตน์คนพยากรณ์
รับชมช่อง แปด ทั่วโลกแบบฟรีๆ และติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ไม่อั้น ใน ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช แปด ที ซี ซี ดอท คอม สดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อีกข่าวหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับที่ เป็นข่าว แล้วก็ คุยกันเยอะ ก็เรื่องคุณอภิสิทธิ์ นะฮะถูกตรวจสอบ หนีหรือไม่หนีทหารเนี่ยครับ แล้วเมื่อวานกลาโหมเนี่ยเขาก็มาแถลงนะฮะก็โชว์หลักฐาน มัดคุณมาร์คไม่มาเกณฑ์ทหาร นะครับ แล้วก็บอกว่าอะไรนะระหว่างที่ เป็นทหารนาลาราชการเยอะ ก็ว่ากันไปเรื่องนี้ฮะ ต้องดูว่าจริงแล้วมันเป็นเกมการเมืองหรือว่าผิดจริงหรือผิดยังไง ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะฮะที่ เขาถกเขาเถียงกันเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมา ส่วนอย่างอื่นนะครับคุณผู้ชมฮะนี่ฮะ ดูข่าวเบาๆสลับกับข่าวหนักๆกันไปบ้างนะครับรายการของเรา ไม่อยากให้แบบ การเมืองก็การเมืองหนักขนาดนี้นะพอข่าวสังคมก็สังคมเงี้ยแล้วก็สลับไปสลับมา ไม่เหมือนคนอื่นดี รวบโจรสไปเดอร์แมนนะนามสกุลพ้องตำรวจดังโรยตัวฉกพระเกจิพันองค์ สไปเดอร์แมนบอกเอ๊ะเอามาเกี่ยวกับผมทำไม ผมเป็นสไปเดอร์แมนดูแลผู้คนอันนี้มันเป็นโจรฮะ แต่ในข่าวไม่ได้บอกนะฮะว่ามันสามารถฉีดใยแมงมุมได้หรือไม่ นะครับเพราะสไปเดอร์แมนจริงเขามือเขาจะฉีดแล้วมีใยออกมาแล้วโหนอันนี้มันแค่ โหนตัวห้อยตรงเต่ง แล้วก็โรยตัวลงไปนะฮะแหมแบบนี้ เป็นโจรอะไรก็ได้นะโรยตัวแบบนี้นะครับ เหตุก็เกิดที่ไหนครับเนี่ยนู่นนะแถวชุมพรระนองนู่นนะครับ ขโมยพระเป็นพันองค์เลยนะฮะสไปเดอร์แมน จริงๆเลย เวลาเราอ่านหนังสือพิมพ์เนี่ยนะครับหรือเราอ่านหน้าข่าวตามเว็บไซต์เนี่ย ข่าวบางข่าวที่เล็กๆเนี่ยบางทีมันก็สะเทือนขวัญนะฮะ อย่างข่าวนี้ครับคุณผู้ชมฮะ เล็กนิดนึงฮะนี่เล็กๆนะฮะในของไทยรัฐเขาเล็กกระติดนึง แต่ถ้าเป็นญาติโกโหติกาเราเนี่ยยั่วทวงเงินไม่คืนอดีตข้าราชการชักเก้ามม รัวยิงผัวเมียสาหัสฮะ โอ้โหเงิน ไม่เข้าใครออกใครนะฮะ ทวงเงินไม่คืนอดีตข้าราชการบำนาญกรมทางหลวงยั่วจัดชักปืนตีแสกหน้าลูกหนี้แม่บ้านคอนโดในซอยรัชดาสิบสามเลือดอาบต่อหน้าผัว แล้วก็รัวยิงเลยสาหัสทั้งคู่ เฮ้ย เนี่ยครับบางทีอ่านเจอแล้วมันก็ นะหรือแม้แต่เล็กๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะนี่ มีข่าวหนึ่งในเว็บก็มี ใน หน้าหนังสือพิมพ์ก็มี แต่นี่เขาลงไว้เล็กนิดหนึ่ง มันขำดีฮะ พี่ประธานนปชฮะนี่ <laughs> เล็กๆเลยครับ พี่ประธานนปชมอบเงินหนุนพันธมิตรนะฮะ พันธมิตรเข้าไปปราศัยที่สุราษฎร์ เขาก็ปราศัยปกติของเขาละครับเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเรื่องอะไรไม่เห็นด้วยอะไรยังไง ระหว่างปราศัยก็มีนายนิพนธ์ถาวรเศรษฐ์ชาวบ้านท่าชนะสุราษฎร์เนี่ยพี่ชายนางธิดาถาวรเศรษฐ์นะนำเงิน แปดพัน บาทมอบให้กลุ่มพันธมิตรผ่านพลตรีจำลอง ตรงนี้ก็ไม่เท่าไหร่หรอกฮะถ้าเกิดมอบเงินปกติแต่ผมขำตรงข่าวเขาบอกอย่างนี้ฮะเขาบอกว่า นายนิพนธ์บอกว่าตระกูลถาวรเศรษฐ์มีพี่น้องทั้งหมดสิบแปดคนขอประกาศว่าไม่ใช่ตระกูลเสื้อแดงแต่เป็นเสื้อเหลืองสิบเจ็ดคน มีเสื้อแดงเพียงคนเดียวเท่านั้นโอ้โหนี่เห็นไหมเห็นไหมฮะอ่านตามผมจากหน้าจอเนี่ย คือคำถามคือไอ้คุณธิดาเวลากลับไปรวมญาติจะทำยังไง นะครับแต่อย่างว่านะฮะถ้าแนวคิดทางการเมืองต่างกันก็อยู่ร่วมกันได้ แต่มันก็ขำดีไงเออพี่น้องอย่างน้อยถ้าบอกว่าเอ้ยตระกูลถาวรเศรษฐ์เป็นเสื้อแดงอ่ะสักเอาให้เอาให้สักให้สักห้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นเป็นเสื้อเป็นเสื้อเหลืองสักแปดอ่ะที่เหลือไม่มีเสื้อนะฮะถนัดถอดเสื้อเออหรือเป็น <laughs> คือฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้หรือเป็นเสื้อแดงสักสิบสี่เป็นเสื้อเหลืองอย่างนี้แต่นี้เป็นเสื้อเหลืองสิบเจ็ดเป็นเสื้อแดงคนเดียวอืม <laughs> ขำดีครับ ก็ว่ากันไปนะฮะ ส่วนนายกรัฐมนตรีครับคุณผู้ชมครับนายกเขาก็มี การประชุมครม.สัญจรที่สุรินทร์นะฮะ เขาก็ไปตักบาตร รู้สึกจะเมื่อเช้านี้แหละฮะ แล้วพอนายกตักบาตรเสร็จเนี่ยนายกสวมชุดเรือนหมื่น นำตักบาตรบนหลังช้าง เนี่ย เรือนหมื่นนี่ไม่รู้อะไรนะราคามั้งฮะ น่าจะเป็นราคามั้งฮะ ผ้าไหมโฮฮะสีส้มอิฐ ซึ่งเป็นผ้ามัด ผ้ามัดหมี่ทอด้วยมือราคาตก สามสี่ พันต่อผืนนะอ๋อเรือนหมื่นอ๋อผมก็นึกว่าผ้าเรือนหมื่นอ๋อ ราคาครับนี่ฮะเขาก็ไปตักบาตรบนหลังช้าง สังเกตช้างนะครับคุณผู้ชมฮะสังเกตช้าง ก็คงคงตักบาตรช้างหลายตัวฮะ แม้เขายืนใช่ไหมพระก็ จะขี่ช้างมา หลังจากนั้นนะครับก็มีข่าวว่า ช้างเนี่ยได้ตกมันนะ ก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน มีช้างบางตัวครับคุณผู้ชมฮะ ตกมันเนี่ยช้างตักบาตรครม.สัญจรสุรินทร์ตกมัน ใช้งวงรัดหนุ่มใหญ่ฟาดต้นกฐินดับ ก็ไม่รู้ว่าหนุ่มดังกล่าวเข้ามาเล่นช้างแล้วช้างหงุดหงิดหรือยังไงอาจจะเห็นนายกเป็นผู้หญิงแล้วเออกำลังอารมณ์ดี เจอผู้ชาย เมาอะไรเงี้ยเหล้านะครับมา แซวช้างเลยโมโหตกมัน ช้างช้างได้กินเหล้าเลยเกิดอาการตกมันอ๋ออย่างนี้นี่เองแล้วเสียชีวิตเลยนะฮะน่าสงสารจริงๆชายผู้นี้อายุประมาณห้าสิบปีนะครับที่สุรินทร์ ก็ระมัดระวังกันนะครับคุณผู้ชมฮะให้ดูเป็นอุทาหรณ์ว่า ช้างก็ยังคงเป็นช้างครับ ยังไงมันก็เป็นสัตว์นะคนที่สนิทกับมันที่สุดก็คือควาน และเรา เป็นคนพูดกับมันไม่รู้เรื่องนะครับแต่ก็อย่าไป แย่มันที่ภาคใต้เนี่ยคุณผู้ชมฮะ นอกจาก เอ่อเราได้ข่าวมาแล้ว สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยอย่าง สำนักข่าวหัวเขียวไทยรัฐก็สรุปมาเนี่ยว่า มีเหตุคาร์บอมในอำเภอรามันสามวันที่แล้วนะฮะที่ยะลาตำรวจพลีชีพไปแล้วห้านาย นะครับแล้วก็มาครั้งนี้ที่ทหารเสียชีวิตสี่นายเนี่ย แล้วอันนี้ที่ผมจะให้ดูเนี่ยก็ไม่รู้ว่า เป็นเพราะ เรื่องไฟเรื่องไฟใต้นะฮะหรือทะเลาะกันส่วนตัวครับแต่โพสต์ทูเดย์นะฮะ น่าสนใจดีข่าวฮะใต้ดูยิงชาวบ้านหมาดับจับแขวนต้นไม้ฮะ หมายังฆ่าครับ หมาก็ไม่เว้นนะเนี่ย คนร้ายก่อเหตุยิงชาวบ้านปัตตานีดับสองพร้อมยิงสุนัขตายหนึ่งตัวก่อนจับแขวนต้นไม้อะ หมาไปทำอะไรให้อะ โอ้ จริงๆเลยครับเนี่ย อืม มา สายต่อไป หมาแมวต้องใส่เสื้อเกราะ เออ อ่ะก่อนเราจะคุยกันครับก็ตาม ธรรมเนียมคิว ของรายการแล้วก็ต้องแจ้งรายชื่อผู้โชคดีได้รับของที่ระลึกประจำสัปดาห์หนึ่งท่านนะฮะที่โทรศัพท์เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็รับหมายบัตรกำนัลมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะคุณสัญญาจอมทองนะครับคุณสัญญาติดต่อกลับคุณแอนนะฮะ หรือส่ง เอส เอ็ม เอส ก็ได้ครับถ้า ไม่อยากโทรนะฮะส่ง เอส เอ็ม เอส มาก็พอครับคุณผู้ชมฮะส่งไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง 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 เก้า สี่ หนึ่ง ใน เอส เอ็ม เอส นี่ก็แจ้งชื่อที่อยู่ให้เรียบร้อยแล้วครับที่ให้จัดส่ง ของไปให้ฮะแล้วเดี๋ยวคุณแอนเขาจะติดต่อกลับไป confirm อีกทีหนึ่งนะครับว่า มันต้องใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่กว่าบัตรจะไปถึงอะไรเงี้ยฮะอาจจะ สองอาทิตย์หรือบางบางรายอาจจะหนึ่งเดือนอะไรเงี้ยฮะมันแล้วแต่คิวนะครับ ส่วนสัปดาห์นี้หนึ่งท่านฮะก็บัตรกำนัลมูลค่า หนึ่งพัน บาทครับสัปดาห์นี้ฮะ รับไปก็นี่ฮะ เอาไปซื้อพัดลมให้หมาครับ มันจะได้มีความสุ ผมคนรักสัตว์นะครับรักหมาแมวก็เอาหมาแมวมาล่ออย่างเงี้ยทุกทุกวันนะ <laughs> สนุกดีครับ นะฮะแล้วก็อย่าเอาหมาไปอยู่ภาคใต้ฮะสงสารมัน <laughs> มันอาจจะถูก จับฆ่าฆ่าแขวนคอได้ครับเออนะคนเรานะฮะประเด็นเราอยู่บนจอครับวันนี้ครับ <coughs> ท่านที่อยากร่วมแสดงความคิดเห็นวันนี้ก็ ทุกท่านคุยได้หมดนะฮะไม่จำกัดว่าต้องเป็นคนใหม่ หรือต้องเป็นท่านที่เคยโทรไม่เกินห้าครั้ง นะครับ เราก็คุยกันว่าท่านคิดเห็นอย่างไรกับข่าวต่อไปนี้ฮะข่าวโจรใต้ยิงทหารคาวงจรปิด มีหลายท่านบอกว่ายาวเหลือเกินประเด็นรายการนี้ขอสั้นๆ <laughs> ได้ เดี๋ยวจัดให้ สั้นๆครับ ข่าวโจรใต้ยิงทหารคาวงจรปิดดูแล้วรู้สึกยังไงครับคุณผู้ชมฮะเห็นภาพข่าวแล้วรู้สึกยังไงเรา เราต้องทำยังไงล่ะกับเหตุการณ์อย่างเงี้ยเพราะว่าในหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยผบ.ทบ.ก็บอกว่า กรุณาหยุดเผยแพร่คลิปยิงทหาร แล้วก็ขอประชาชนช่วยประณามคนร้าย ประณามอยู่แล้วล่ะฮะ ก็คงไม่ชื่นชมหรอกครับแต่ว่าเราจะจะต้องประณามไปอีกกี่ครั้งนะฮะเราต้องประณามไปอีกนานเท่าไหร่ เนี่ยผบ.ทบ.บอกว่าอยากขอร้องภาพหรือคลิปที่ออกมาจะนำออกมาเผยแพร่ทำไม อยากให้ต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ดังนั้นอยากให้ผู้ที่นำภาพหรือคลิปมาเผยแพร่หยุดได้แล้วเพราะจะไม่เกิดประโยชน์ทั้งนี้ผมและทหารยืนยันว่าจะทำหน้าที่ต่อไปให้ดีที่สุดและขอให้ประชาชนให้ความร่วมมือต่อเจ้าหน้าที่ด้วยช่วยกันดูแลเจ้าหน้าที่อย่าปล่อยให้โดนทำร้าย คือคือคือเจ้าหน้าที่ดูแลประชาชนอีกที แล้วแล้วแล้วประชาชนก็ต้องไปดูแลเจ้าหน้าที่ ตกลงก็ ก็เลยช่วยดูแลซึ่งกันและกันอ่างง <laughs> ผบ.ทบ.ฝากขอบคุณประชาชนคนไทยทุกคนที่เข้าใจและเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจฝ่ายปกครองรวมทั้งอาสาสมัครทุกนายและอยากให้ช่วยกันสรรเสริญในวีรกรรมอันกล้าหาญของเหล่าเจ้าหน้าที่เหล่านี้ที่เสียสละชีวิต เพื่อนำพาความสุขมาสู่พี่น้องคนไทยทั้งประเทศโดยเฉพาะพี่น้องในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ครับ ก็ เห็นใจญาติพี่น้องนะครับถ้าเลือกได้เขาก็คง คงคงไม่อยากเป็นอย่างนี้ครับคงอยากมีชีวิตกลับไปส่วนนี้อันนึงนะฮะข่าวพิสิทธิ์ใส่เสื้อแดงปลาใสฮะ นี่เลย นี่ครับดูภาพนี้ฮะขำดี แกทำท่า กล้องนี่เขาเก่งนะฮะนี่ของ Daily News อันนี้มีไทยรัฐก็มีนะฮะ ขำดีฮะนี่ หยุดปองดองจอมปลอมล้างผิดคนโกง ได้ติดตามข่าวนี้ไหมครับเออแล้วดูแล้วรู้สึกยังไงครับคุณอภิสิทธิ์เขา ใส่เสื้อนี้ที่ที่ผมติดตามข่าวเนี่ยเขาพูดในอารมณ์ที่ว่า เออ อยากเชิญชวนคนเสื้อแดงที่ ไม่เห็นด้วย กับการ ออกกฎหมายล้างผิดคนโกง ในว่าอย่างนั้นนะฮะ ก็เลยใส่เสื้อแดงแล้วเขาบอกว่าเขา อะไรนะ คือใส่เสื้อได้ทุกสี นะครับส่วนอีกอันหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะเรื่องของ สายลมอาดี มวย ดูแล้วเป็นยังไงอย่างที่ผมเกริ่นให้ฟังตั้งแต่ช่วงแรก คาใจไหมท่านชอบแบบไหน ชอบให้เห็นคะแนนเลยระหว่างชก หรือว่า เฮ้ยอย่างเงี้ยดีแล้วตื่นเต้นจะได้ฟังคุณสมรักไม่เดโม <laughs> และเย็นนี้แกก็จะมาพากย์อีกนะชอบครับสนุกดีครับอ่าเดี๋ยวคุยกับสายแรกก่อนนะ สวัสดีครับ คุณวิวัฒน์เชิญฮะ
ดูดูข่าวกล้องวงจรปิดก็ชัดเจนนะคุณจิมมี่ เพราะว่า
อ่า ครับ
พี่น้องมุสลิมหลายคน
อือฮึ
ก็ได้เผยแพร่ข่าวนี้ไอ้คนที่เอาข่าวนี้ออกมาเจตนารมณ์ หลายคนอาจจะมองไม่ออก ผมมองเห็นแล้วชัดเจนว่า
ครับ
คือสังสังคมมนุษย์ คุณแอบอ้างในศาสนา
อือฮึ
ไม่ใช่คนอิสลามชัดเจนเลยครับ รับรองล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
เพราะว่าคนอิสลามนี่เหนือเหนือกว่า หลายๆคนเท่าที่รู้จัก เพราะว่าไอ้คนเหล่านี้แอบอ้างนะ ใครก็แล้วแต่นะไม่เฉพาะศาสนาอิสลามทุกศาสนา คนไหนที่ทำเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
อืม ครับ
เกินกว่าศาสนากำหนด นั่นคือคนคนไม่มีศาสนา
อือฮึ
คนที่ไม่รักประเทศไทยนะฮะ
ครับ
คนไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเสือสีไหนนะฮะ
อือฮึ
ถ้าคุณคิดไม่ดีทำผิดกฎหมายฮะ
ครับ
คุณจะต้อง คนที่มีหน้าที่ดำเนินคดีต้องดำเนินคดี
อือฮึ
ไอ้คนไหนที่อยู่ในประเทศไทยถือว่ามันหน้าด้านที่สุด
ครับ
ไม่ใช่มนุษย์ไม่ใช่คนนะฮะ สัตว์เดรัจฉานชัดๆเลยครับ
ครับ
ขอประณามเลยนะฮะ
ครับ
ไอ้ไอ้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็เหมือนกัน มึงจะใส่เสื้อสีไหนก็แล้วแต่หนึ่งมึงไม่เคารพพระราชกฤษฎีกาพระมหากษัตริย์สองเมษายนสี่เก้าชัดเจนไอ้สัตว์
อืม ครับ
สองให้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะมึงไม่ทำตามรัฐธรรมนูญ